เบ๊นโบ๊ทฟังเด็กคุยมาแล้วครับ พบกันเป็นประจำทาง YouTube ช่องเบ๊นโบ๊ท และ Facebook Fanpage เบ๊นโบ๊ท ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทรพร รุสน ชื่อเล่นชื่อพีมค่ะ อยู่โรงเรียนสากลศึกษาบางบัวทอง อยู่ชั้นป สาม อายุ เก้า ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อจิตตาเพียงที่ อยู่ชั้นป สอง โรงเรียนพนัสศึกษาสกูล หนูอายุแปดขวบค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออัจฉริยาลินสินจอย อายุสิบปี อยู่โรงเรียนจิตตาวิทยาค่ะ อยู่ป สี่ทับสามค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอลิสราสุรินทร์ธรรม ชื่อน้องเกียวโตอยู่โรงเรียนอนุบาลลำพูน อายุเจ็ดขวบค่ะ อยู่ชั้นป สองทับสี่ค่ะ
น้องเกียวโตเกิดที่โตเกียวเหรอ
ชื่อเกียวโตค่ะ
โอ้ยเมืองเกียวโต <laughs> อุ๊ยแสดงว่าเป็นลูกครึ่งสวิตเซอร์แลนด์ไทยแน่เลยใช่เปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> บอกเรื่องของตัวเองสองเรื่องจริงหนึ่งเรื่องไม่จริง
เพื่อนๆอาจจะซ่อนเรื่องไม่จริงเป็นเรื่องที่หนึ่ง สอง หรือสามก็ได้นะ แต่อย่าบอกให้ใครรู้ ต้องให้เพื่อนๆเดากันเอาเอง
ใครพร้อมแล้วยกมือขึ้นดีกว่า อ้าว นี่เป็นไง
ไหนๆยกมือหน่อย
<laughs> เอาละอย่ายกสูงสิได้กลิ่นเต่าเลยอ่ะ
อ๋อ
<laughs> กลิ่นเต่าป๊อกเองอะไม่ได้อาบน้ำตั้งสามวันแล้วเนี่ย
เรื่องที่หนึ่ง ฉันเป็นนักกีฬาว่ายน้ำได้เหรียญทอง เรื่องที่สอง ฉันชอบกินผักบุ้ง เรื่องที่สาม ฉันชอบดื่มน้ำส้ม
เพื่อนๆว่าเรื่องไหนนะ เป็นเรื่องไม่จริงของพีมมา
อืมนั่นน่ะสิเรื่องไหนนะน้ำส้มอะไรน้ำส้มสายชูหรือเปล่าวะ
ถ้าใช่นี่คงจะอูมามิน่าดูเลยอะ
นั่นน่ะสิแต่ป๊อกว่าเป็นเรื่องไม่จริงหรอกดื่มน้ำส้มไม่เชื่อไม่เชื่อเรื่องที่สามป๊อกเลือกสาม
อันนั้นโบ๊ทเลือกก่อนโบ๊ทเอาเรื่องที่สามเหมือนกัน
น้ำส้มสายชูแน่นอนจะบอกให้
เอาเรื่องที่หนึ่งค่ะ
หนึ่งค่ะ
สองค่ะ
พีมเฉลยหน่อยครับ เรื่องไหนนะที่เป็นเรื่องไม่จริงอ่ะ แต่เป็นเรื่องข้อสองนะ
เรื่องที่สองค่ะ
เย
เรื่องที่ส้องนี่เองอ่ะ
ยอดไปเลยอ่ะ
มันไม่ใช่น้ำส้มสายชู มันคือน้ำส้มที่เป็นสีส้มๆอ่ะพี่
เอาเหรอนึกว่าชอบกินน้ำส้มสายชูซะอีก
ป๊อกนี่มั่วจริงๆเลยอ่ะ
อะแล้วอะไรนะเคยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำจริงเหรอ
จริงค่ะ หนูเคยได้เหรียญทองมาสามเหรียญแล้วค่ะ
โอ้
แข่งอะไรอะกีฬาสีเหรอ
ใช่ค่ะ หนูเริ่มตั้งแต่อสองแล้ว เริ่มว่ายน้ำ
เริ่มว่ายน้ำหรือเลิกว่ายน้ำครับ
เริ่มว่ายน้ำตั้งแต่อสองค่ะ
สุดยอดเลยได้เหรียญทองด้วยอ่ะ
นั่นน่ะดิเบนก็อยากได้ด้วยเหมือนกันน่ะ
นั่นน่ะสิแล้วทำไมอ่ะทำไมชอบกินผักบุ้งอ่ะ
ไม่ชอบเลย ที่โรงเรียนมีก็ไม่กิน
ทำไมผัก
มันไม่ค่อยอร่อยอ่ะ
เอาแล้วชอบกินผักอะไรอ่ะ
หนูชอบกินผัดกะเพรามากกว่า
อ๋อชอบกินผัดกะเพรานี่เองผัดกะเพราจิ้งจกใช่ป่ะ
แปลกๆนะ
เฮ้ยผัดกะเพราอะไรอ่ะแปลกๆจังเลยอ่ะ
ไอ้อ่ะไอ้กินเปล่าไอ้อ่ะกะเพราจิ้งจกอ่ะ
ได้จริงเหรอ
จริงสิเนี่ยเกียวโตก็กินใช่ป่ะใช่ป่ะ
ฉันเคยไปเที่ยวที่ต่างประเทศ ฉันเคยวิ่งได้ที่หนึ่ง ฉันชอบกินมะเขือเทศ
ว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องไม่จริงนะ
เรื่องไหนเรื่องไม่จริงตอบพร้อมกับชูนิ้วด้วยนะเสียงดังๆเลย
หนึ่งค่ะ
เออเบนว่าอันที่สามแน่นอนเลยชอบกินมะเขือเทศตามจริงอาจจะไม่ชอบก็ได้นะ
สองค่ะ
โบ๊ทอะจะเลือกเรื่องที่สามเหมือนเบนแหละไม่ชอบกินมะเขือเทศ
หนึ่งค่ะ
นั่นน่ะสิปอกก็ว่าน่าจะเป็นเรื่องที่สามแต่ไม่เลือกหรอกเลือกเรื่องที่สองดีกว่า <laughs> สอง สองแน่นอนเคยแข่งวิ่งได้ที่หนึ่งเป็นเรื่องไม่จริงหรอกจริงๆแล้วอาจจะแข่งแข่งเดินก็ได้เดินได้ที่หนึ่ง
เดินมีด้วยเหรอเนี่ย
มันมีการแข่งเดินด้วยเหรอเนี่ย
อ่าโอเคไหนน้องไอซ์เฉลยหน่อยสิครับ
เรื่องที่หนึ่งค่ะ
หนึ่ง
เคยไปต่างประเทศเป็นเรื่องไม่จริงเหรอ โอ้ยผิดเลยอ่ะ
โหเบนผิดไปนิดนึงอะมั้ง
แล้วที่บอกว่าชอบกินมะเขือเทศนี่ชอบกินมะเขือเทศแบบไหนเหรอครับ
ลูกใหญ่ๆค่ะ ลูกเล็กมันเปรี้ยวค่ะ
มันใหญ่ไหมอ่ะใหญ่เท่าแตงโมไหมอ่ะมะเขือเทศน่ะ
ไม่ถึง
ไอเดิน ที่บอกว่าแข่งวิ่งในที่หนึ่งคือยังไงเหรอครับเล่าให้ฟังหน่อยสิน้องไอซ์
นั่นสิ
หนูมีงานกีฬาสีที่โรงเรียนค่ะ และแข่งวิ่งค่ะ
วิ่งกระโดดข้ามรั้วหรือเปล่า
วิ่งผลัดค่ะ
อ๋อเป็นทีมสินะครับ
อ๋อวิ่งผลัดนี่เองวิ่งไปผลัดเข้าผลัดไปอย่างเงี้ยใช่เปล่าอ่ะ
ไม่ใช่
ใช่
มันวิ่งยังไงอ่ะวิ่งผลัดน่ะ
ส่งมาให้กันค่ะ
ส่งไม้แล้วก็ไปถึงจะส่งไม้กันอ่ะ
อ๋อ
หนึ่งฉันเคยเป็นเชียร์ลีดเดอร์สองฉันเคยกินผักสามฉันเคยวิ่งได้เหรียญทอง
เพื่อนๆว่าเรื่องไหนนะเป็นเรื่องไม่จริงของเค้กอ่ะ
บอกว่าเรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องไม่จริงหรอกเชียร์ลีดเดอร์เนี่ย
เรื่องที่สาม
โบ๊ทโบ๊ทเอาเรื่องที่หนึ่งแล้วกันเพราะโบ๊ทไม่รู้ว่าเชียร์ลีดเดอร์คืออะไรอ่ะ
เอาเรื่องที่สองก่อนอีก
เอ่อวิ่งได้เหรียญทองน่าจะไม่ใช่เรื่องจริงนะ
สามค่ะ
เรื่องที่หนึ่งแน่นอนเชียร์ลีดเดอร์เป็นเรื่องไม่จริง
ใช่ใช่ใช่เรื่องที่หนึ่งน้องเค้กเฉลยหน่อยครับ
สามค่ะ
สาม
หนีผิดนะ
โอ้ย
หนีแย่เว้ย
เชียร์ลีดเดอร์ที่น้องเค้กเป็นแบบไหนเหรอครับ
เชียร์ลีดเดอร์หนูก็เป็นค่ะหนูอยู่สีม่วง
มีเพลงอะไรบ้างหรอเพลงอะไรบ้างอ่ะ
เพลง
จำไม่ได้แล้วค่ะผ่านมานานแล้ว
จำได้แต่เพลงรถตุ๊กตุ๊กเพราะหนูเคยเป็นลีดมาก่อนรถตุ๊กตุ๊กบรรทุกคันมันขึ้นสะพานก็ลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาช้ากระตุกช้ากระตุกช้ากระตุก
เออ ซ้ายด้วยเหรอ แล้วมันมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้วยเหรอเนี่ย
ใช่เลี้ยวด้วย
น้องเค้กกินผักด้วยเหรอครับ กินชอบกินผักอันไหนอ่ะ
แครอทค่ะพ่อยายหนูเคยฝึกให้หนูกินแครอทค่ะยายหนูจะผัดใส่กับข้าวค่ะ
อ๋อแล้วนอกจากแครอทชอบกินอะไรอีกไหมอะน้องเค้ก
นี่ป่ะผักผักตบชวาใช่ป่ะ
อะไรหนูไม่ให้กิน
ได้เหรอ
เราก็เห็นบอกชอบกินผักนี่นาปอก็นึกว่าชอบกินผักตบชวาสิ
บรอกโคลีค่ะ
นี่มันเป็นสีแดงๆใช่ป่ะบรอกโคลี่อ่ะ
ไม่ใช่ เป็นสีเขียวๆข้างบนจะเป็นแบบนุ่มๆอร่อยอร่อย
อืม อะไรนะ
ยายหนูทำอาหารอร่อยอยู่แล้ว
งั้นเดี๋ยวป๊อกไปกินด้วยสิทำอาหารอร่อยอ่ะได้ป่ะ
นั่นน่ะสิโบ๊ทไปกินข้าวบ้านน้อง
อันนี้ยายหนูไม่อยู่แล้วยายหนูต้องอยู่ตอนเด็กๆเพราะยายหนูตายไปแล้ว
ไม่ให้หรอกไม่ให้หรอก
เอาเหรอ
เอาเหรอ
อ้าว
งั้นเดี๋ยวเบ๊นโบ๊ทตามไปกินด้วยแล้วกันเนอะงั้นป๊อกไม่ไปแล้ว
เดี๋ยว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 
เรื่องหนึ่งหนูปั่นจักรยานได้ เรื่องที่สองหนูเคยกินผัก เรื่องที่สามหนูเคยวิ่งชนะได้เหรียญทอง
หนูหนูนี่คือหนูที่อยู่ในบ้านหรือว่าน้องเกียวโตอ่ะ
ไหนทุกคนคิดว่าเรื่องไหนของน้องเกียวโตเป็นเรื่องไม่จริงอ่ะ
เรื่องที่หนึ่ง
งั้นเบนว่าเรื่องที่สามเรื่องที่สามแน่นอน
เรื่องที่สามค่ะ
เรื่องที่หนึ่งแน่นอนปั่นจักรยานสองล้อเป็นเรื่องไม่จริง
อ่าแล้วโบ๊ทก็จะเลือกปั่นจักรยานสองล้อเหมือนกันแหละ
อะไรพี่
สองค่ะ
น้องเกียวโตเฉลยหน่อยครับ
เรื่องที่สามค่ะ
ครับ
เย้เบนถูกเรื่องที่สามอ่ะ
โอ้ย
ชอบกินผักเหรอครับน้องเกียวโต
ค่ะ ชอบกินบรอกโคลี่ค่ะ
โอ้ชอบกินบรอกโคลี่เหมือนกันเลยแสดงว่าน้องเกียวโตก็ปั่นจักรยานสองล้อเป็นเหรอครับ
เป็นค่ะ
แล้วปั่นปั่นไปไหนอะปั่นจากกรุงเทพไปลำพูนหรือเปล่า
โอ้โหไกลไป
ปั่นนอกบ้านค่ะ
มาเลยดีกว่าใครตอบผิดปรับเงินด้วยเรื่องเนี้ยข้อเนี้ยสองร้อยบาทสองร้อยบาทบอกไว้เลย
บาท
ไม่เอา
แถมให้
เรื่องที่หนึ่งก็คือพอถึงชั่วโมงพละทีไรป๊อกต้องแกล้งป่วยทุกทีเรื่องที่สองพอถึงชั่วโมงพละทีไรป๊อกต้องแอบไปอยู่ในห้องน้ำทุกทีเลยเอ๊ะเข้าไปทำอะไรเนี่ย เรื่องที่สาม พอถึงชั่วโมงพละทีไรป๊อกดีใจที่จะได้ออกกำลังกายเอ๊ะใช่เปล่านะ อ่ะเรื่องไหนเอ่ยช่วยกันทายหน่อยเร็ว
เรื่องที่หนึ่งนะ
หนึ่งเหรอ
ชอบแกล้งเพื่อน
หนึ่งค่ะ
เบนว่าเรื่องที่สามอ่ะ
สามค่ะ
โอจะเอาเรื่องที่สามเหมือนกัน
เย่
เรื่องที่หนึ่งค่ะ
อ่ะป๊อกเฉลยหน่อยสิ
ผิดแน่เลยแน่เลย
เรื่องที่ ไม่จริงก็คือเรื่องที่ชวบเรื่อง
ไม่น่า
เรื่องที่สา
ที่
ม
สามนั่นเอง
เย้
โอ้
<laughs>
ไม่น่าพูดเลย
ป๊อกอะไม่ดีใจซะหน่อยที่ได้ไปออกกำลังกายอ่ะไม่อยากออกกำลังกายเลยคือคือเรื่องที่สามก็คือเรื่องไม่จริงโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วอื้ออุ้ยแต่เมื่อกี้ป๊อกพูดเรื่องเรียนพละไปอ่ะอุ้ยแล้วเพื่อนๆอ่ะ มีเรื่องอะไรเกี่ยวกับวิชาพละบ้าง
ชอบเรียนอะไรในวิชาพละเหรอ
จับกบใช่ไหมวิชา
อุกวกกบ วิ่งค่ะ
วิ่งเหรอ
วิ่งไปไหนอ่ะวิ่งจับกบเหรอ
วิ่งแข่งเหรอ
เกียวโตอ่ะเกียวโตเรียนอะไรบ้างอ่ะวิชาพละเล่าให้ฟังหน่อยจี
เตะบอลค่ะ เล่นเป็นคนรับบอลค่ะ
ชอบเรียนค่ะ แชร์บอลค่ะ
แล้วเพื่อนๆชอบเล่นกีฬากันบ้างไหมครับกีฬาอื่นๆน่ะที่นอกเหนือจากวิชาพละอ่ะ
ชอบค่ะ เชือกกระโดดค่ะ โดดกับเพื่อนค่ะ เพื่อนยืนสองข้างค่ะ กระโดดกันหนึ่งคนค่ะ
ชอบครับบาสเกตบอล หนูชอบพยายามให้มันเข้าโกลให้ได้หนูเห็นเพื่อนโยนปุ๊บเข้าโกลปั๊บเลยเล่นแค่รอบเดียว
บาสเกตบอลมันมีโกด้วยเหรอเบ๊นโบ๊ท
ห่วงห่วงห่วง
มันมีมันมีให้มันชูดชูดอ่ะเดี๋ยวหนูวาดให้ดูเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แบบนี้เสร็จแล้วก็จะ
โยนลงห่วง
คนที่โยนได้เขาจะลงเสร็จแล้วก็จะตกลงมาเพื่อให้คนเล่นต่อ
ไอ้นั่นไอ้นั่นมันถังขยะไม่ใช่เหรอ
บาสเกตบอล
มันบาสนี่นะ
ไม่ว่าว่ารูปถังขยะ ในว่ามีชอบแล้วก็ต้องมีกีฬาที่ไม่ชอบแน่นอนใช่ใช่ไหมใช่ไหมเพื่อนๆมีกีฬาที่ไม่ชอบบ้างหรือเปล่า
มีค่ะ กระโดดเชือกค่ะ
โดดเชือกค่ะ มันล้มค่ะหนูเคยเล่นกระโดดเชือกหนูยังเป็นแผลเลยค่ะ
บอลค่ะ เวลาแบบเตะแล้วมันชอบเจ็บเท้าค่ะ
น้องไอซ์ก็เลยไม่ชอบเล่นบอลสินะครับ
ค่ะ
หนูชอบอยู่แล้วแต่หนูไม่ชอบตอนสอบหนูจำไม่ได้ตอนนั้นมีแบบเกมให้เล่นด้วยแล้วก็จะงงงไงเล่นเป็นกลุ่มมันจะเป็นแบบว่าเขาบอกว่ากำหนดให้แบบว่าสมมติบวกให้ตบมือลบให้ตบเข่าเหมือนเราจำไม่ได้เราต้องอ่านแล้วเราก็จำไม่ได้มันจะค้างค้างเสร็จแล้วต้องไปเริ่มทำใหม่ตั้งแต่แรกเลยอ่ะกลุ่มหนูไม่สามัคคีเลยแล้วหนูก็คิดมาว่าให้ตั้งกลุ่มชื่อว่ากลุ่มไม่สามัคคีกันเลย
สุดยอดไปเลยนะเพื่อนๆนะมีทั้งเรื่องชอบและไม่ชอบนะเรื่องกีฬาเนี่ย
ก่อนจบวันนี้นะ พี่โบ๊ทขอฝากให้เพื่อนๆนะ ติดตามชมรายการเบ๊นโบ๊ทฟังเด็กคุย
ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนเลย
ย
น้องๆที่สนใจสมัครเข้าร่วมรายการเบ๊นโบ๊ทฟังเด็กคุย สามารถกรอกใบสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะ แล้วเรามาคุยกันนะครับ